นี่คือรถเบาครับนี่ ผมอยากให้มันติดลมจักเทียหนึ่งอยู่เพราะท่านได้ติดจักเทียอยู่ ขี่ไปหาหม่องลมๆมั้งครับ นี่สมมุติว่า อัน ตัวนี้เป็นเฟี้ยงนะครับเนาะมันก็ติดล้อเนี่ยล้อห่างๆนี่แหละครับเนี่ย อันนี้เฟี้ยงครับแต่กันใบเขาแต่เท่มันบ่เป็นทั้งสี่ดอก อันบูดก็เป็นบูดไม้พี่น้องเอ้ยนี่ท่านนี่ แต่ซุ่มมูนี่นี่เปลี่ยนไม้เป็นลูกปืนเบิดครับ ขนาดบูดไม้ก็ยังใส่ได้เสืออยู่ เอาติดลมแต่แม่ มันก็ มันก็เวลา ล้อน้อยๆก็จริงครับแต่มันกว้าง มันก็ลงไปหอดดินแกนมันก็หยุด ซ้ำนี่แหละครับ หอดดินแกนกับเศร้า ข้อดีของหางรถไถก็คือขันเฮากำชุดอันซอยเลี้ยวปั๊บนี่ล้อหนึ่งก็สิหยุดกำซ้ายปั๊บ มันก็หยุดล้อหนึ่งกันบ่ครับวันนี้ก็ล้อหนึ่งก็ทำงานนี่ เอาฟรีเข้าไป นี่แหละครับโอ้บ่ติดเว้ย บ่ติดเลยติดลมก็บ่ติดว่ะ เอาไหม เนี่ยครับล้อขวาก็หยุดกันเฮาเฮาซอยขวาขวาหยุดซ้ายหมุน อ้าวครับอ้าวอ้าวเริ่มติดแล้ว ผมสิหมุนแบบว่า ให้ทำงานล้อเดียวนะครับเนาะ เหยียบขวาซ้าย ให้ซ้ายมันติด ว่าคือว่าติดมัน มันเหนียวบ่พ่อพี่น้องเดี๋ยวที่เอาข้างหนึ่งมาติดก่อน <laughs> เวลาเห็นงานจริงๆก็บ่อยากมันติดหรอกว่าครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องทดลองเบิ่งว่าการ การหมุนนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็บ่ได้กินปานใดดอกครับเบิ่งล้อรถมันก็ซ้ำนั่นล่ะซ้ำนี่เลย สมมติว่าการเฮาเลี้ยวซ้ายสุด การเลี้ยวซ้ายสุดครับหน้างานจริงๆก็ออกออกมาซ้ำนี่แหละครับ การทางเบือนกับเบือนนั่นสิแหละครับนี่แหละตัวเบือน อันรถคันใหม่ที่ต่ออยู่นี่ พี่น้องอย่าฟ้าวเสียผมนะครับกับพี่น้องยังบ่ทันได้มาขับเองให้ทดลองขับสุขสุคนล่ะครับเพราะว่าก่อนสิต่อขายอีหลีนี่ ให้ลูกค้าประทับใจก่อนนะครับจังสิขาย มันบ่มีคนไทยให้เนาะผมนั่งอยู่ตั้งเทิง เอาติดแต่แม่ นี่แหละครับการมันบ่ไปมันเป็นสิละถ้าดอกยางน้อยถ้าดอกยางน้อยหลายมันก็บ่เกาะมันก็บ่กัดแต่ตัวนี้นี่คือ ล้อตัวเก่าผม มันก็ยุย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 ไปจังซี่แหละครับ ตัวนี้เป็นเฟียงนะครับเด้อมันบ่เป็นต้นเขา <laughs> มันก็ติดแน่ติดเล็บ การติดล้อก็ติดอยู่ซ้ำนี่แหละครับนี่แหละติดแล้วก็หลุดติดแล้วก็หลุด แต่กันเวลานาเขานั้น มันบ่ได้ติดแบบนี้หรอกครับ ประเภทว่าติดลมบ่ต้องย่านครับย่านอย่างเดียวว่าตกสาง ราคาความกว้างของรถนี่ก็มีส่วนสำคัญบอกอย่างแห้งคือ ตอนนี้ทำงานล้อเดียว แต่การปล่อยมันเผาล็อกปั๊บมันก็ ออกจากหมองทันทีเลย ความกว้างร้อยแปดสิบครับบ่ต้องย่านความบ่ต้องย่านลม กันบ่ตกถนนบ่มีความ ไปตีในพี่น้องเพิ่นเบิ่งได้เป็นหยัง ตอนนี้ทำงานล้อเดียวครับ บ่ได้เบิ่งรถติดดอกพี่น้อง เอาซ้ำนี่แหละครับผมสิ เอาขึ้นไป อันแยกส่วนแล้วแต่ก็สิจงโค้งไว้คือเก่าครับเพราะได้เบิ่งต่างหน้าเนี่ย